แป้งปัก
สวัสดีเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแม่เอม Family เด้อจ้ามื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าข้าวปุ้นแซ่บๆนะคะข้าวปุ้น อันนี้เป็นเส้นหมี่พี่น้องจ้านะคะ เป็นเส้นหมี่กินกับน้ำยาข้าวปุ้นแซ่บๆเฮ็ดเอาเองเนาะจ้ะเนาะฝีมือของลูกเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะแม่เอ็มขายของอยู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเองเนาะให้ลูกๆทำเลยนะคะ มาดูกันจ้า น้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มแซ่บว่าซั้นน้ำยา น้ำยา พี่น้องผักกับก็มีอั่นต้มหน่อไม้เนาะจ้ะสะระแหน่ลืมเก็บเอาใบแมงลักเนาะเมื่อกี้เนาะถั่วงอกสดๆ
กะหล่ำ
กะหล่ำจ้ะอันนี้เราตักใส่ถุงมาก็ตักใส่ถุงมาเนาะจ้ะเนาะเป็นน้ำยาขนมจีนกะทิ เปิดไว้ไหมลูก
เป็นตาแซ่บมาก
ป๊าดแต่แซ่บคัก
ป๊าดป๊าดป๊า
เอาแม่
ด
อยากให้รสจัดจ้านพี่น้อง
ป๊า
ใส่พริกลงไปอีก
ด ป๊าดป๊าด
แหม
เอ
<laughs>
ป๊าด
อ
อื้อหือ
เอ้ยผมสวยเหมือนกันนะเนี่ย
มา
มาสิอุ้ยไอเดียยับเข้ามาบ่ลูก
โอ้โห
น้ำฉันหายไปทันทีแต่ฉันอุตส่าห์ว่าจะมากินกับข้าวล่าสุดน้ำฉันหายไปต่อหน้าต่อตา
เออ มา
อดเลยค่ะข้าวฉัน
เอาน้ำก็มีน่ะพี่น้อง
ขนมจีนไม่มีน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินได้กินได้ กินขนมจีนก่อนก็ได้เผื่อแสบท้องก็ค่อยเอาข้าวมากินฉัน
แม่สวัสดีไปนี่
สวัสดีแล้ว
หึเฮ้ยจืดไหม
เราเป็น
จืดไหม ว่าจืดไหม
เธอใส่กะทิเข้าไปขนาดนั้นไม่จืดกระจก
ไม่กะทิมันมัน
นี่อ่ะอ่ะ
ไอ้อยากกินดีๆเดี๋ยวมันย้อยใส่
เจ
อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ นี่นะคะ อืมได้รสชาติขนมจีนค่ะ ขนมจีนเลย
อืม
แซ่บมากเลยจ้า
ไม่แม่
ฮะ พอแล้ว
น้ำตาลไหม
ใส่หมดเลย
กินจั่งใดก็บ่อ้วนเด้อจ้า อืม
อืม
แซ่บแม่นบ่แม่อ๋ออืม
อร่อยมาก
เออคุเล่เข้าไปค่ะจังหวะนี้
คุเล่คุเล่
เลยเป็นภาษาอะไร
คุเล่คุเล่พี่น้อง
ก็เป็น
นี่เจีย
อืม
ทำยังไงลูก
ได้ทาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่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 ใจเย็นแม่แม่แม่ เริ่มต้านแล้วแม่เราโอเค
อืม
คำใหญ่ได้แค่เท่านี้นะคะ อือหือ
ลูกกินน้ำ
เดี๋ยวขอด้วยอันนี้
ค่ะ ลูกโดด
เยอะเกินไหม
กินหลายคนยังแสบพี่น้องเนาะ
นี่
อืม
คำใหญ่ๆจ้า
อืม
อือหือ
อืม
อืม อืม
กินคำใหญ่ส่ำใดก็แซ่บคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง คำใหญ่เท่าไหร่ก็แซ่บ ยิ่งกินคำใหญ่ก็ยิ่งอร่อย
แม่
อืม
ปลากัดกัน
อืม
ปลาตัวใหญ่มาก
อืม
เมื่อกี้แบบ
ผมไงเลย
ใหญ่มาก
อือหือ
รสเปรี้ยวหวานไหม
พอแล้วเผ็ดกว่ามันเผ็ดมากตอนนี้
อืม ไม่หรอ
มันเผ็ดเผ็ดแล้ว
โคเลจ้ะ อืม
แล้วเผ็ดมากตอนนี้
ปูมาเอารถบ่
น่าสิแม่นแหละ
อืม
อืมอืมอืม
เอาไหมครับ
อืม
รองเท้าคู่ใจ โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งห่อนแดดก็มาต่อบัดนี้
มาสามคนหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ คนหนึ่งบ่ค่อยสบาย เลยกินสามคน
หรือว่าน้ำมันจืดเกินไป
เราเข้ามา
เข้ามาจะเอาไปเก็บข้างบน
แล้วยังจะกินอยู่เหรอ อืมอืม ไม่ใช่
อิ่มแล้วอ่ะ
อืม
อะไร
อืม
อันไหน
อยู่ความความแบบบ้านนอกไปเองมีหมอกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละอย่างแล้วค่ะ
มันอยู่แบบ
กินเสร็จแล้วก็ต้องมากินขนมร้านบ้านด้วยขนม มามาพี่เจอิ่มยังมากินกัน ทั้งกินทั้งได้วิวเลยนะเนี่ย <laughs>
คนไปไหนอะอื่นไม่มี
นี่เลย
มันอืดน้ำเส้นหมี่หรือเปล่า
อืมหอมมากเลยอ่ะเจ๊ โอเค
คือ ออกแบบ ล่าสุดทัวร์ชนกันแล้วหนึ่งกด